นี่ดอกบักใหญ่เลย โอ้ย จักหาหกดอกก็แกงก็ ป่นได้แล้วพี่น้องนี่เห็นบ่ มีแต่ดอกใหญ่ๆแหม ป๊าด เห็ดอีหยังมางามแท้เนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมืองฟินแลนด์กับ Pii pa Channel คือเก่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้วันที่สิบสามเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะจ้ะพี่น้องเออหลังจากที่พาเลิกเรียนเนาะจ้ะพาก็เลยสิพาพี่พาน้องเข้าป่าไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องคืออยากกินป่นเห็ดจ้ะไปเก็บเห็ดดำกันเนาะจ้ะเนาะไปไปกันเลยจ้ะ ป่าเห็ดพากะอยู่หน้าบ้านคือเก่าเนาะจ้ะเนาะเออพากะ บ่ได้ไปไกลดอกจ้ะเก็บไปอ่าพอได้ป่นเนาะจ้ะเนาะแต่พาบ่ฮู้ว่ามันยังมีเห็ด เหลือให้พาเก็บบ่เนาะจ้ะพี่น้องเออ นี่ เห็ดดำดอกบักอย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เบลอเบล่าเลยจ้ะ นี่อีก สามดอกใหญ่ๆ ปาด เบิ่งพี่น้องเออ เบิ่งเอาจ้ะเออ อืม นี่ค่ะ เห็ดมันก็ยังมันก็ยังมีอยู่จ้ะพี่น้องเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่ ค่ะ เห็นบ่ นี่จ้ะ พากะสิเอาแต่พอได้ป่นจ้ะพี่น้องพาบ่เอาหลายเห็นกันไหมคะ นี่ นี่จ้ะ นี่ มื้อนี้เอาบ่หลายเนาะพี่น้องพาสิเอาไปแค่เนี่ยค่ะได้ซ้ำนี่แล้วพาสิเอาไปแค่พอได้ป่นเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่มากเลยเพราะว่า <coughs> มันไอทิ้งช่วงนานเนาะจ้ะพาบ่ได้เข้าป่านานเบิ่งเออนี่ อุ้ยเบิ่งพาเหยียบ โอ้ยพี่น้องเบิ่งนี่ นี่จ้ะเห็นบ่ อืม อืม พากะสิ พากินคนเดียวจ้ะแฟนพาเพิ่นบ่กินเห็ด เออพาก็เลยสิเอาจักหน่อยจ้ะพี่น้องบ่เอาหลายดอก เออนี่ <laughs> พอได้ป่นแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเออ พอได้ป่นแล้วโอ้นั่นเห็นอีกดอกนึงพี่น้อง โอ้ยดอกบักอย่างใหญ่เลย อุ้ยหลายเติบอยู่หม้องนี้ อุ้ยหม้องนี้หลาย มันคืออยู่แบบนี้วะ นี่แม่จ้ะนี่ ดอกบักอย่างใหญ่เลย นี่เห็นบ่ นี่จ้ะ มันมาเกิดแบบยากๆเนาะพี่น้องเบิ่งติล่ะจ้ะ อุ้ยหม้องนี้อย่างหลายเลยพี่น้องนี่จ้ะ เห็นบ่อุ้ยฝุ่นข้างในก็มี อุ้ยข้างในก็มีพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเก็บเก็บเอาเก็บเอาแต่มองหนีกับพ่อนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอาข้างในก่อน นี่ เห็นบ่นี่จ้ะ นี่ดอกบางใหญ่เลย โอ้ย จักหาหกดอกก็แกล้งก็ ปนได้แล้วพี่น้องนี่เห็นบ่ มีแต่ดอกใหญ่ๆแหม ป๊าด เฮ็ดอีหยังมางามแต่เนาะพี่น้อง แถวนี้มันอุดมสมบูรณ์จ้ะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดก็เลยหลายเบิ่ง เออ นี่ มองนี้อีกเอาแต่มองนี้กับพ่อละจ้ะพี่น้อง เต็มกับตาหน่อยพาแล้วนี่เห็นบ่จ้ะ เออนี่ แป๊บนึง เอานี่ออกก่อน นี่ <laughs> หนาวก็หนาวเด้จ้ะเออ แต่ว่าผ้ากะอยู่แต่ข้างในบ้านเนาะผ้ากะเบื่อผ้าก็เลยอยากออกมาย่างในจักหน่อยพี่น้องเออ เลย นี่แหละได้มาเก็บเห็ดไป ซุปพี่น้องเอาไปป่น อืม นี่จ้ะ นี่ เห็นไหม โอ้ยพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีจ้ะนี่ ดอกบักใหญ่เลยแหมพุ่น เห็นบ่ อืม สวยงามมากเลย เบิ่งจ้ะ พี่น้องเต็มกระตาหน่อยพาละจ้ะนี่เฮ็ดเออ พาเก็บเอาประมาณสิบนาทีนี่ละจ้ะพี่น้องเออ ได้เต็มกระตาหน่อยพาแล้วเนาะเดี๋ยวพาสิไปป่นเห็ดจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะออกจากป่าจ้ะ
โอเคจ้ะทุกคนตอนนี้พากับมาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะเออพากะ เดี๋ยวพากะสิลงมือเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วจ้ะพี่น้องก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อจ้ะเออสำหรับคลิป อ่านี้เนาะจ้ะเนาะพาก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้จ้ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย